เรื่องราวมากมาย ที่เรานำมาเล่าให้ฟัง ที่จะทำให้คุณสุขสันต์ แบ่งปันเรื่องดีๆ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆ ซึ่งนำเรื่องราวดีๆมีคุณค่ามาอ่านให้คุณผู้ฟังได้ฟังเป็นประจำนะคะ ตอนนี้กำลังอ่านเรื่องจริงอิงนิทานเล่มหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องที่เล่าโดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำหรือพระราชพรหมยานแห่งวัดท่าสุงจังหวัดอุทัยธานีค่ะ ในตอนที่แล้วก็เล่ามาถึง เรื่องที่เก้าในนิทานเล่มนี้แล้วนะคะ คือเรื่องสัมภเวสี ท่านก็ได้พูดถึงนักบวชในสมัยพระพุทธองค์นะคะ พระพุทธเจ้าจะตรัสคำว่าเอหิภิกขุสำหรับท่านที่สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วผ้าที่สำเร็จด้วยฤทธิ์ก็จะลอยมาในอากาศ แต่ถ้าผู้ที่ไม่เคยทำบุญด้วยผ้าไตรจีวรไว้ในพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าก็จะไม่ตรัสคำว่าเอหิภิกขุ เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นสัพพัญญู สัพพัญญูแปลว่ารู้ทั้งหมด เรื่องราวจะเป็นอย่างไรมาฟังต่อกันเลยค่ะ เรื่องจริงอิงนิทาน เล่มหนึ่ง โดยฤาษีลิงดำ หลวงพ่อพระราชพรหมยาน วัดจันทาราม หรือวัดท่าสุง จังหวัดอุทัยธานี พระพุทธเจ้าตรัสว่า เมื่อเจ้าปรารถนาจะบวชจงไปหาไตรจีวรมา ถ้าได้ผ้าไตรจีวรมาแล้วเราจะบวชให้ ผู้นี้เมื่อปรากฏว่าในขณะที่ไปหาผ้าไตรจีวรในขณะที่กำลังเป็นฆราวาส คือร่างกายเป็นฆราวาสแต่ใจเป็นพระเต็มเปี่ยม เพราะเป็นอรหันต์ ร่างกายที่มีความเลวอยู่มาก ไม่สามารถจะทรงความเป็นพระอรหันต์ไว้ได้ ก็เลยต้องตายทีนี้ถ้าจะป่วยตายมันก็ป่วยไม่ทัน แล้วก็ตายไม่ทัน ในที่สุดก็ตายเพราะอุบัติเหตุ วัวขวิดตายบ้าง มีการกระทบกระทั่งอะไรตายเสียบ้าง อย่างนี้เป็นต้น เรียกว่าการทรงความเป็นพระอรหันต์สำหรับฆราวาสไม่มี คนที่เป็นพระอรหันต์แล้วถ้ายังไม่ได้บวช อย่างช้าวันรุ่งขึ้นก็ตาย ไม่ใช่เจ็ดวัน ตอนนี้สำหรับผู้ที่ตายไปแล้วด้วยการถูกฆ่าเราเรียกกันว่าสัมภเวสี เฉพาะบางท่านนะ บางท่านก็ไม่ใช่สัมภเวสี อย่างพระอรหันต์ที่กล่าวมาแล้วว่าถูกวัวขวิดตาย หรือตายด้วยอุบัติเหตุ เวลาตายแล้วท่านไปนิพพานเลยอย่างนี้ไม่เรียกกันว่าสัมภเวสี สำหรับพวกที่เรียกกันว่าสัมภเวสีก็มีอยู่ว่า เวลาตายแล้วด้วยกรณีใดๆก็ตามยังไม่ครบอายุไขที่ไป ยังเข้าไม่ได้ จะไปนรกก็เข้านรกไม่ได้จะไปเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานหรือเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นพรหมอย่างนี้ไปไม่ได้เพราะยังไม่ถึงเวลาจะไป ก็เลยต้องท่องเที่ยวไป เดินไปเดินมาเดินมาเดินไป ไปหิวโซเซโซเซ พวกเนี้ยพวกหมอผีชอบเรียกเอาไปเลี้ยงเพราะว่าแกลำบาก เมื่อมีใครเขานำไปเลี้ยงแกก็ต้องไปเหมือนกับเขานั่นแหละเข้าบ้านโน้นก็ไม่ได้เข้าบ้านนี้ก็ไม่ได้อาหารที่จะกินก็ไม่มี ถ้ามีใครพามาชวนเข้าก็ไป ยังไงยังไงก็คิดว่าทำงานให้เขาเพียงแค่กินอิ่มก็พอ นี่มีสภาพเหมือนกันนะผีกับคน ผีก็เหมือนคนเพราะไอ้ผีนั่นคือจิตใจของคนที่มันเคลื่อนออกจากร่าง สภาพความรู้สึกมันก็เหมือนกันไม่แตกต่างกับของเดิม วันนี้จะมาเล่ากันถึงเรื่องสัมภเวสี คือว่าคนตายยังไม่ครบอายุที่จะตาย ผีตนนี้มีนามว่าเจ้าเสนอ นายเสนอนะ นามสกุลว่าอะไรจำไม่ได้เป็นคนจังหวัดสุพรรณบุรี นายเสนอคนนี้ตามปกติเป็นคนดีมากเรียกว่าคนทั้งตำบล หรือหลายๆตำบลใกล้เคียงชอบใจนายเสนอรักใคร่นายเสนอเพราะเป็นคนดีไม่เกกมะเรเกเรไม่ใช่เป็นคนอันธพาล ดีในด้านสงเคราะห์ช่วยเหลือ จัดว่าเป็นสังคหวัตถุ นิยมในการสงเคราะห์ ใครเขาจะมีการมีงานที่ไหนพ่อเสนอก็ไปที่นั่นเจ้าของงานก็ดีใจเพราะแกทำงานทุกอย่าง ทุกอย่างถ้าไม่เกินความสามารถ แล้วพูดจาก็ดีเป็นที่รักของคนทั่วไป แต่ทีนี้เรื่องที่เจ้าเสนอจะถูกฆ่าตายถูกตำรวจยิงตาย เรื่องก็มีว่า วันหนึ่ง วัดสารีอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีเขามีงานกัน ดูเหมือนว่าจะมีงานประจำปี ทีนี้ในงานนั้นพวกนักเลงการพนันก็ไปเล่นการพนันในวัด ไอ้นี่ดูเหมือนว่าจะเป็นประเพณีเสียๆมามาก บางวัดเป็นวัดของเจ้าคณะจังหวัดเองในเมือง เคยเห็นเวลาเขามีงานศพกัน ก็ต้องไปตั้งวงการพนันกันบนศาลา เอาศาลาเป็นบ่อนการพนัน อย่างนี้ก็รู้สึกว่าแย่มาก จะไปโทษพระท่านเลยทีเดียวก็ยาก เพราะคนที่ไปเล่นบางทีก็เป็นคนมีศักดิ์ศรีใหญ่ พระเกรงใจไม่กล้าจะไปพูด ถ้าไปพูดกันเข้า พวกศักดิ์ศรีใหญ่พวกนี้ ความจริงไม่ใช่สีดี เป็นสีดำไม่ใช่สีขาว พวกสีดำนี้เข้าที่ไหนแย่ที่นั่น แต่ความจริงบ่าเหลือง แน่ บ่าเหลืองแต่สีของใจดำ ไม่ได้รู้หรอกว่าอะไรเป็นอะไร อะไรควรอะไรไม่ควร ยกตัวว่าเป็นผู้เลิศเป็นผู้ประเสริฐ ฉันมียศชั้นนั้น ฉันมียศชั้นนี้ ฉันมีศักดิ์ศรีชั้นนั้น อย่างนี้ แต่ว่าจิตใจทรามมาก น่าเสียดายยศ น่าเสียดายตำแหน่ง ที่พระมหากษัตริย์ทรงมอบหมายให้ นี่พวกนี้แหละเป็นพวกสำคัญนัก มีวัดที่ไหนแล้วก็ตั้งบ่อนที่นั่น ถ้าไปว่าเข้าแล้วก็บอกพวกคนนั้นคนนี้เขาเป็นหัวหน้า แต่ว่าอาตมาเองไม่เคยนะ สำหรับที่อาตมาอยู่เองไม่เคย เพราะว่าก็ไม่เคยให้อภัยใครเหมือนกัน ไม่ได้ด่าเขาหรอก ถ้าใครเขาเล่นกันจริงๆ ก็เอาภาพ เอากล้องไปถ่ายภาพไว้ เขาถามว่าถ่ายทำไม ตอบว่า ถ่ายเพื่อเก็บหน้าคนดีไว้ดู แล้วบางทีก็เมื่ออัดฟิล์มเสร็จทำรูปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ส่งไปให้ผู้บังคับบัญชาเขา พร้อมทั้งคำชมเชยเขียนจดหมายติดไปด้วย ชมเชยความดีของลูกน้องที่มาคุมงาน อย่างนี้เมื่อผู้บังคับบัญชาเห็นว่าลูกน้องทำดีมาก ก็มีหลายรายเหมือนกันให้รางวัลเป็นพิเศษ เรียกว่าปล่อยไปอยู่บ้าน ก็กินลำบากนอนลำบาก เลยเข้ากรงไป อย่างนี้ไม่ได้แกล้ง แต่ว่าทำไม่ถูก ก็เลยทำตามระเบียบ ให้เขารู้ระเบียบเข้าไว้ ว่าการปฏิบัติแบบนั้น มันมีความดีมาก ไม่เปลืองเงินเปลืองทองมาก ไม่ต้องอยู่เวรอยู่ยาม ตอนนี้สำหรับเจ้าเสนอก็เหมือนกัน เมื่อชาวบ้านเขาไปตั้งบ่อนการพนันกัน คราวนี้ในบ่อนการพนันก็มีเรื่อง เจ้าเสนอก็วิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไปแล้วก็ยกมือไหว้คนนั้นที ยกมือไหว้คนนี้ที เรียกว่าพี่ป้าน้าอา ว่าขอโทษเธอมันเป็นงานวัด อย่าให้มีเรื่องเอะอะโวยวายเลย ท่านจะเล่นก็เล่นกันไป ถ้าหากไม่พอใจจะเล่น จะเลิกก็ตามใจ ไม่ได้ว่าอะไร ก็พูดดีๆ พอเข้าไปแล้วก็ปรากฏว่า คนคุมบ่อนเป็นตำรวจ เอาพานท้ายปืนตีหน้า ลงมานอนอยู่ เขาโกรธนะบ่อนของเขา เขาคุมบ่อนของเขาอยู่นี่ ไปตักเตือนคนในบ่อนของเขา เขาก็เอาพานท้ายปืนยาวกระแทกหน้าเขาให้ เจ้าเสนอนอนหงายพลึง เกือบจะชัก พอดีลุกขึ้นมาได้ ไอ้คนเรานี่เป็นคนธรรมดาก็มีโทสะ ก็เลยชักมีดแทงตำรวจเข้าให้ ตำรวจก็ยิงอีกนัดหนึ่ง เลยต่างคนต่างตาย เมื่อต่างคนต่างตายแล้ว ปรากฏว่า ศพเจ้าเสนอถูกประคับประคองอย่างดี ชาวบ้านทั้งตำบลและตำบลใกล้เคียง ต่างคนต่างจัดงานศพอย่างหรูหรา แต่ศพตำรวจไม่มีใครสนใจ ปล่อยทิ้งไว้ตรงนั้นจนเน่าหึ นานหลายวันกว่าทางการจะมาเชิญเอาไป เพราะชาวบ้านไม่มีใครแยแส ปล่อยให้เหี้ยบ้างตะกวดบ้างสุนัขบ้าง ถึงกันตามอัธยาศัย เครื่องแบบก็ไม่มีใครถอดให้ นี่เป็นการประกาศผลความดี ชาวบ้านบูชาความดี เกรงความดีจะเสื่อม แม้แต่เครื่องแบบก็ไม่มีใครแตะต้อง แต่นี้มาว่าถึงเรื่องเจ้าเสนอต่อไป เมื่อมันตายแล้วคนรู้จักมาก มันก็เคยทำความดีกับคนไว้มาก ทีนี้มันก็แสดงตัวในฐานะที่เป็นสัมภเวสี นี่ก็แสดงตัวให้ปรากฏบ่อยๆ มีคนหลายคนรายงานให้ทราบ ว่าผีเจ้าเสนอนี่มันดุจริงๆ เขาไม่เรียกเสนอหรอก เขาเรียกเหนอเฉยๆ ว่าผีเจ้าเหนอมันดุจริงๆลูกหลานไปทำการทำงานหลังบ้านเจ้าเหนอ มันหลอกอยู่เสมอ แต่ว่าอาตมาได้ฟังก็ไม่สนใจ เพราะเป็นเรื่องธรรมดาของผี วันหนึ่งมีโอกาสเข้าไปในจังหวัดสุพรรณบุรี ไปที่ตำบลสารีก็ไปคุยกับเจ้าของบ้านคนหนึ่ง แล้วเด็กสาวๆ อายุสิบห้าสิบหกคนหนึ่ง อยู่บ้านติดกัน ดูเหมือนว่าจะออกไปเก็บผักมาทำอาหารหลังบ้าน ประเดี๋ยวเดียวก็วิ่งเข้าบ้าน ปรากฏว่ามานอนร้องครวญครางอยู่ ร้องคราง แล้วใครเขาถามว่าเป็นอะไรมันก็ไม่ตอบ ร้องดังมาก เอามือกุมที่หน้าอก อีตรงที่กุมที่หน้าอกน่ะ เป็นตรงกับที่เจ้าเสนอถูกยิงพอดี มันถูกยิงตรงนั้น ตามธรรมดาผีที่ตายที่จะมาเข้าใคร ถ้าเป็นโรคอะไรเขาจะแสดงอย่างนั้น หมายความว่าเวลาเขาตายทุกขเวทนามันครอบงำมากอย่างไหนเขาจะแสดงให้ปรากฏ ท้องตายเวลามาเข้าใครก็แสดงอาการปวดท้อง คนขาหักตายเวลามาเข้าคนก็แสดงอาการขาหัก แต่ความจริงสมัยเป็นผี ขาไม่หัก ไม่ต้องตั้งโรงพยาบาลผีไม่ต้องรักษาผี เวลานี้ดูเหมือนว่าโรงพยาบาลผีมีมาก พากันรักษาผี นี่เป็นของแปลก เห็นจะเป็นพวกที่ไม่เคยเห็นผีจริงๆ ท่านจะเดาเอา เห็นว่าผีเวลามาเข้าคน ผีขาเป๋เวลาตายก็มาทำขาเป๋ ก่อนจะตายแขนคอก มาเดินทำท่าแขนคอก ก็เลยนึกว่าผีเป็นอย่างนั้น นี่เป็นเรื่องของการรู้เท่าไม่ถึงการ รู้เสียจริงๆแล้วมันก็หมดเรื่อง ทีนี้เจ้าเด็กคนนั้นมันร้องครวญคราง มีท่านผู้ใหญ่ท่านก็สงสัย ท่านก็ร้องนิมนต์บอก ท่านมหานิมนต์มานี่หน่อยสิ อีหนูมันเป็นอะไร ถามมันก็ไม่พูด มันร้องใหญ่ ร้องท่าเดียว ก็เลยเดินไป ไปนั่งอยู่ข้างๆเด็กสาวคนนั้น ถามว่าอีหนูเป็นอะไร มันก็ไม่ตอบ มองหน้าเฉยๆแล้วก็ร้อง ก็เลยนึกสงสัยกลับใจเสียนิดนึง เอาหน้าใจไว้ข้างหลัง เอาข้างหลังไว้ข้างหน้า นี่พูดตามภาษาชาวบ้านนะ ถ้าพูดภาษาพระก็ว่า ปลดอารมณ์นิวรณ์ทิ้งลงไป ไอ้ข้างหน้าของใจส่วนมากมันเป็นนิวรณ์ นิวรณ์มันปะหน้าใจ ก็เลยปลดนิวรณ์ไปไว้เสียข้างหลัง นิวรณ์นี่ทิ้งมันเลยไม่ได้หรอก ต้องเก็บไว้เป็นเพื่อน แต่ว่าเวลาเราจะใช้ใจโดยเฉพาะที่ไม่เกี่ยวข้องกับนิวรณ์ เราก็เอามันไปไว้เสียข้างหลัง พอเอานิวรณ์ไปไว้ข้างหลัง เอาหลังเป็นหน้า เอาหน้าเป็นหลังกันแล้ว ก็เห็น เห็นหน้าเจ้าเสนอ เห็นหน้าเจ้าเสนอมันนั่งข้างๆเด็กคนนั้น แล้วเอานิ้วจี้ที่เด็ก บอกว่าปวด ก็เลยพูดดังๆว่า เหนอ ไปทำอะไรหลานล่ะน้อง ไป มีเรื่องอะไรไปคุยกับพี่ที่บ้านโน้น อย่ามายุ่งกับเด็กมันเลย ไปด้วยกัน ไปเดี๋ยวนี้นะ ปล่อยมือจากหลาน เขาก็ปล่อย ไอเด็กคนนั้นก็หายปวด แล้วบอก ไป ไปบ้านโน้นไปคุยกัน ชาวบ้านเขาก็มองหน้าเลิกหลักเลิกหลัก แล้วอาตมาก็เดินลงจากบ้านหลังนั้น มาขึ้นหลังที่พัก เพราะเป็นหลังใหญ่นั่งสบาย พวกนั้นเขาบอกว่า ตั้งแต่ตอนนั้น เด็กคนนั้นก็หายปวด แล้วลุกขึ้นทำการทำงานเป็นปกติ เขาถามว่าเป็นอะไร มันก็บอกว่า ไม่รู้มันเจ็บ เจ็บทะลุหลัง เพราะเจ้าเสนอมันถูกยิงทะลุหลัง ก็เลยถามมันว่า เอ็งไปทรมานหลานทำไม มันก็เลยบอกว่า ไม่ได้ทรมานหรอกขอรับหลวงพี่ ผมแสดงแบบนี้ที่ใครเขาลือกัน มีคนไปฟ้องหลวงพี่หลายคนแล้วผมก็รู้ เขาหาว่าผมนี่นะดุร้ายมาก เที่ยวได้หลอกคนนั้นหลอกคนนี้ ความจริงผมไม่ได้ตั้งใจจะหลอกคน คนทุกคนที่ผมแสดงให้ปรากฏ มันเป็นคนที่ชอบกันอยู่ก่อนทั้งนั้น รักกันมาก เคยช่วยการช่วยงานเขา เขาเคยประวารณา ตัวพ่อเสนอมีอะไรให้ช่วยเหลือแล้วก็บอกเถอะเขาจะทำเต็มที่ แต่ถ้าว่าเวลานี้ผมต้องการความช่วยเหลือขอรับ ถามว่าทำไมล่ะ เออ เอ็งตายแล้วเอ็งไปไหน เอ็งไปนรกหรือไปสวรรค์ มันก็บอกว่า ไม่ได้ไปนรกไม่ได้ไปสวรรค์หรอกขอรับหลวงพี่ เวลาเหลืออีกสี่สิบสามปีจึงจะไปได้ นับปีมนุษย์ระยะเวลาสี่สิบสามปีเนี่ยผมลำบากมาก เดินไปเดินมาเดินมาเดินไป ผลบุญใดๆที่ทำไว้ก็ยังไม่ปรากฏ ยังกินไม่ได้ยังไม่ถึงเวลาจะได้รับ ไอ้ผลบาปที่ทำไว้ก็ยังไม่ให้ผล เวลานี้ผมต้องเป็นผีเดินไปเดินมา เข้าไปทุกบ้านเพื่อหวังจะให้เขาสงเคราะห์ช่วยเหลือ เขาก็หาว่าผมไปหลอกเขา เขาก็หลอกเอาบ้าง สาปแช่งเอาบ้าง แหมความรู้สึกของคนนี่ไม่เหมือนกัน เวลาที่ผมยังไม่ตาย เขาก็รักแรงแข็งขอบผมดีทุกบ้าน ทุกคนประวารณาตัว ผมทำงานให้ทุกอย่างไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อย แต่ว่าเวลาผมตายเข้าแล้วจริงๆเนี่ย ไม่มีใครสนใจกับผมเลย ก็เลยถามว่า ก็เองเป็นผีนี่เขาก็กลัว นี่เองไปแสดงตัวให้ปรากฏนะเองทำยังไงบ้าง เขาตอบว่า ส่วนใหญ่ไม่ได้หลอกขอรับ ผีไม่มีเวลาจะหลอกคน เขามีความลำบากอยู่แล้ว ผมมาแสดงตัวให้ปรากฏ เป็นเงาบ้าง เป็นเสียงบ้าง บางคนก็เห็นชัดหน่อย บางคนก็เห็นไม่ชัด ผมก็ประกาศตัวผมว่าผมนี่นะคือนายเสนอ บอกได้เท่านั้น ทุกคนพอฟังแล้วก็วิ่ง ถ้าอยู่ในบ้านก็นอนคลุมโปงกัน แล้วบางบ้านก็บอกว่า ขอให้ไปที่ชอบที่ชอบเถอะ บางบ้านก็แช่งชักหักกระดูกเลย เนี่ยผมก็เสียใจครับหลวงพี่ ไม่มีใครจะช่วยผมจริงๆ เมื่อฟังแล้วก็เห็นใจ เพราะทราบแล้วจากพระพุทธเจ้า ว่าผีไม่มีไร่ไม่มีนา ไม่มีการค้าขาย ไม่มีอาชีพใดๆ ถ้าบุญเก่าไม่ส่งผลก็ต้องอาศัยบุญใหม่ที่คนอยู่ส่งไปให้ แล้วก็ต้องส่งเป็น ถ้าส่งไม่เป็น ส่งเท่าไหร่ก็ไม่มีผล ก็เลยถามต่อไปว่า เออไอ้น้องชายเอ็งต้องการอะไรล่ะ มันก็รายงานว่า เวลานี้ผมลำบากขอรับหลวงพี่ หนาวก็หนาวหิวก็หิวกำลังก็ไม่มี สิ่งที่ผมต้องการนั่นก็คือ หนึ่งต้องการพระพุทธรูปสักองค์หนึ่งใหญ่สักห้านิ้วก็พอ หน้าตักห้านิ้วนะ ผ้าไตรจีวรไตรหนึ่งแล้วก็อาหารอีกชุดหนึ่ง อะไรก็ได้ไม่จำกัด ถามว่าจะให้ทำยังไง เขาบอกว่า นิมนต์พระมาแล้วถวายสังฆทาน ก็เลยถามว่า เออถ้าทำได้อย่างนี้ล่ะ ผลจะพึงมีกับเองยังไงไหนลองเล่าให้ฟังสิ เขาบอกว่า สำหรับพระพุทธรูปถ้าผมโมทนาแล้วกำลังจะดีมาก ถ้าเป็นเทวดาก็มีศักดิ์ศรีใหญ่มีรัศมีใหญ่ สำหรับสบงจีวรนี้ถ้าโมทนาแล้วจะมีเครื่องประดับเป็นทิพย์ สำหรับอาหารข้าวและน้ำนี้เมื่อโมทนาแล้วจะมีกำลังร่างกายจะมีแรงมากและมีความเบายิ่งขึ้น ถามว่าเวลาให้เขาทำบุญน่ะจะให้ทำแบบไหน ไหนลองบอกให้ฟังสิ ฉันน่ะตั้งใจจะช่วยอยู่แล้ว เขาก็บอกว่า นิมนต์พระมาถวายสังฆทาน พระรับสังฆทานเสร็จเวลาอุทิศส่วนกุศลขอให้คนที่ทำบุญเนี่ยส่งผลเฉพาะให้แก่ผมคนเดียวอย่าเผื่อแผ่แก่คนอื่นเพราะพวกสัมภเวสีนี่มีความลำบากอยู่มากมีกรรมยังหนักอยู่ คือเป็นกรรมในระหว่างที่ต้องถูกทรมาน ถ้าเฉลี่ยให้คนอื่นแล้วก็พวกสัมภเวสีไม่ได้รับ ถ้าหากไม่เฉลี่ยให้แก่คนอื่นแล้วพวกสัมภเวสีจะได้รับสมบูรณ์บริบูรณ์ โดยการกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนี่ต้องว่ากันเฉพาะภาษาไทยตรงๆให้เฉพาะตรงๆก็เลยบอกว่าตกลงตกลง วันพรุ่งนี้ค่อยมารับนะ เขาก็เลยบอกว่าขอรับ แล้วหลวงพี่จะบอกใครเขาทันล่ะ ข้าไม่บอกใครหรอก จะบอกเหมือนกันแต่เขาจะทำบุญกับข้าหรือไม่ทำก็ตามแต่ แต่ว่าบุญนี่ข้าจะทำเองข้าไม่ต้องการไปยุ่งกับคนอื่นหรอก แต่จะบอกเขาเหมือนกันเขาจะให้หรือไม่ให้ก็ช่างเขา นี่ ประเดี๋ยวเองกลับไปเข้าเด็กคนนั้นอีกนะ แต่ถ้าว่าอย่าไปทำให้เขาเจ็บร้องครวญครางนะ ชาวบ้านเขาสงสารเด็กเขาจะด่าเอา ไปเข้าเฉยๆนะแล้วก็แสดงตัวให้ปรากฏว่าเป็นเอง ก็เลยถามว่าอีเด็กสาวๆนั่นมันร้องลิเกเป็นไหม มันตอบว่าไม่เป็นขอรับ เออถ้าอย่างนั้นดีแล้ว เอ็งเป็นลิเกอยู่ก่อนเป็นลิเกตัวดีตัวมีชื่อเสียงมาก ไปเข้ามันก็แสดงท่าเป็นเองนะแล้วก็ร้องลิเกแล้วก็บอกบทไปด้วย ทำตัวร้องไปด้วยว่าเองชื่อเจ้าเสนอ จะว่ายังไงก็ว่าไป ทำให้ชาวบ้านเห็นเป็นสนุกมันจะได้ดี มันก็รับคำ มันถามว่าเมื่อไหร่ บอกเดี๋ยวนี้แหละไป ไปเดี๋ยวนี้แหละแล้วจะได้พูดกันให้มันรู้เรื่อง ชาวบ้านเขาจะได้รู้ มันก็ไป ไปก็แสดงตามนั้น ต่อมาเมื่อชาวบ้านรู้ว่าเจ้าเสนอมาเข้าแล้วมันก็ร้องลิเก ในทำนองร้องก็บอกไปทุกอย่างว่าตายเพราะอะไร เวลานี้มีความทุกข์เป็นประการใด เวลาไปหาใครบ้างใครเขาแช่งด่าบ้างก็บอกชื่อหมด ร้องเป็นทำนองเพราะเสียด้วย ชาวบ้านฟังแล้วก็ชอบใจ เป็นอันว่ารู้เรื่อง ในที่สุดเขาก็เรียกอาตมาไปบอกว่าเจ้าเสนอมาเข้าอีเด็กอีกแล้ว ตอบว่า รู้แล้วให้มันไปเข้า เลยบอกเสนอบอกเขาว่าเราต้องการอะไร เขาอธิบายตามที่พูดมาแล้วเมื่อกี้ ก็เลยพูดว่า เอาอย่างนี้นะพรุ่งนี้หลวงพี่จะถวายสังฆทานให้ตอนในเพล เองมาโมทนานะ และเวลาโมทนาแล้วถ้าเป็นได้บุญจริงๆแล้วก็ ทุกคนที่เขาช่วยร่วมบุญกุศลในวันพรุ่งนี้นะ เวลากลางคืนเองไปที่บ้านเขาทุกคนส่งกลิ่นหอมให้ปรากฏ ให้ปรากฏทั้งบ้าน มันก็รับคำ พอรุ่งขึ้นเช้าก็บอกบุญกันว่า ใครจะร่วมบ้างร่วมเท่าไหร่ก็ได้หรือใครไม่ร่วมฉันทำฉันคนเดียวเพราะว่าเจ้าเสนอมีความดีกับฉันมากสงเคราะห์ฉันไว้มาก กิจการงานทุกอย่างที่ฉันต้องทำเมื่อบอกมันแล้วมันไม่เคยรังเกียจทุ่มเทแรงงานแรงกายแรงใจจริงๆไม่เคยท้อถอย ในที่สุดชาวบ้านก็มารวมตัวกัน คิดว่าจะต้องจ่ายมาก ที่ไหนได้เหลือ เป็นอันว่าผ้าไตรที่จะพึงได้ บอกเขาชั่วระยะเวลาบ่ายเท่านั้นนะ ตอนเช้าผ้าไตรกลายเป็นห้าไตร พระพุทธรูปห้าองค์ อาหารเต็มบ้านไปหมด ตั้งใจจะนิมนต์พระมาถวายสังฆทานสักองค์เดียวเป็นผู้แทนสงฆ์ แต่ก็ทำกันในเพลจะได้ไม่คร่อมกับงานอื่นเขา เมื่อเห็นตอนสายๆอาหารมาเต็มบ้านแบบนั้น ก็เลยบอกเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ไปนิมนต์พระมาหมดวัด วัดก็ไม่ไกลนักเขาก็เลยนิมนต์พระมาหมดวัด พระมียี่สิบสองหรือยี่สิบสามองค์ไม่ทราบเป็นสังฆทานเต็มที่ ไม่มีใครเหลือละวัดนั้น เมื่อถวายสังฆทานเต็มที่แล้ว อีตอนนิมนต์พระมาผ้าไตรมันไม่พอเลยให้คนเข้าไปซื้อสบงกับผ้าห่มผ้าเช็ดตัวมาให้พอกับพระที่เหลือ สำหรับผ้าไตรห้าไตรให้พระจับฉลากกัน องค์ที่เหลือจับไม่ได้ไตรก็ถวายสบงกับผ้าเช็ดตัวทั้งหมดเท่ากัน เมื่อถวายพระเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำอุทิศส่วนกุศล ก็บอกว่า ผลบุญที่ทำแล้วในวันนี้ พูดย่อๆนะ มีการบูชาพระรัตนตรัยก็ดีสมาทานศีลก็ดีถวายพระพุทธรูปเป็นของสงฆ์ก็ดีถวายผ้าไตรจีวรแก่คณะสงฆ์ก็ดีถวายภัตตาหารก็ดี ผลบุญทั้งหลายนี้ข้าพเจ้าจะพึงมีเพียงใดข้าพเจ้าทั้งหลายขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่นายเสนอขอนายเสนอจงมาโมทนาและได้รับส่วนกุศลผลความดีเช่นเดียวกับข้าพเจ้าจะพึงได้รับณบัดนี้เถิด เท่านั้นแหละ เวลาทำก็เห็นมันมาช่วยงานนี่เจ้าเสนอมันก็วุ่นไปหมดเวลาเขาจะกวาดที่จะปัดที่จะปูเสื่อจะวางหมอนก็เห็นมันช่วยเขาวุ่นไป แต่ไม่มีใครรู้ เมื่อโมทนาเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระยะถาแล้วจะกลับบ้าน มันเลยพูดมาเฉยๆมันยังไม่ไป เมื่อพระกลับไปวัดแล้วนะ เห็นเจ้าเสนอมันนั่งยิ้มหน้าตามันสวย เสนอเองมารับหรือเปล่าถ้ามารับนะแสดงอาการให้ปรากฏ ส่งกลิ่นให้ปรากฏ แต่ไม่ใช่กลิ่นผีนะเป็นกลิ่นปกติสมัยนี้ของเอง เท่านั้นแหละ คนทุกคนบอกว่าหอมฟุ้ง หอมโดยไม่ต้องสูดนะ มันหอมจริงๆหอมแบบสบายๆส่งกลิ่นฟุ้งไปหมด หมู่นั้นทั้งหมู่มีบ้านประมาณสิบหลังคาเรือน ไกลออกไปกระทั่งหลังบ้านยังได้กลิ่น ทุกคนก็ดีใจ ตอนนี้ทุกคนเขาก็อยากเห็นพ่อเสนอเขาก็พูดกันชักใจกล้าละชาวบ้าน รูปร่างหน้าตาเวลานี้เป็นยังไงแล้วกลางคืนไปเข้าฝันให้เห็นด้วยนะ ก็เลยมองไปดูมันทำได้ไหม มันบอกว่า ให้ทุกคนเวลาจะนอนภาวนาว่าพุทโธ ใจสบายเมื่อจิตเป็นสมาธิแล้วก็เห็นง่าย คือให้เห็นในฝันง่าย ก็เลยสั่งชาวบ้าน ชาวบ้านก็ตั้งใจกัน ทุกคนอยากเห็นเจ้าเสนอ หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านบอกว่าทุกคนอยากเห็นนายเสนอแต่ว่าทุกคนจะได้เห็นหรือเปล่าคุณผู้ฟังต้องติดตามฟังในตอนต่อไปนะคะ เพราะว่าวันนี้เวลาหมดลงอีกแล้วค่ะดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านมีความสุขกายสุขใจนะคะสวัสดีค่ะ